กราบสวัสดีพี่น้องที่รักเช้าวันใหม่นี้ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าก่อนนะคะ ข้าแด่พระบิดาที่รัก ผู้ซึ่งรักข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยสุดหัว สุดดวงใจของพระองค์พระองค์เจ้าข้าขอบคุณพระองค์และบัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยใจที่ตื่นเต้นด้วยใจที่ คอยรับฟังพระวจนะของพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดตรัสกับข้าพเจ้าทั้งหลายเถิดขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน นะพี่น้องคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่อยู่ในโรคระบาดโควิดใช่ไหมคะ เราก็เห็นว่าเศรษฐกิจตกต่ำ แล้ว พี่น้องบางคนของเรานะบางครอบครัวนะก็กำลังตกอยู่ในการที่จะติดเชื้อโควิดด้วย ทั้งคริสตจักรของเรานะดูเหมือนว่าก็มี ความเครียดนิดหน่อยนะนี่เป็นสิ่งที่หอมสัมผัส แล้ว หอมวันนี้ พอดีอ่านถึงมาระโกบทที่1ข้อที่40ถึงข้อที่44แล้วก็หอมก็ได้รับการ ดลใจจากพระเจ้าว่า ความจริงช่วงวิกฤตซึ่งเป็น สถานการณ์ที่ทดสอบความรักของเรา ดังนั้นหอมอยากแบ่งปันกับพี่น้องโดยหัวข้อว่า รักด้วยใจคิดแทนผู้ที่กำลังอยู่ในความทุกข์ รัก ด้วยใจที่คิดแทนผู้ที่กำลังอยู่ในความทุกข์ ในมาระโกบทที่1ข้อที่40ถึงข้อที่44ได้กล่าวไว้ว่า คนโรคเรื้อนคนหนึ่งมาหาพระองค์คุกเข่าลงทูลวิงวอนพระองค์ว่า เพียงแต่พระองค์จะโปรด ก็จะทรงบันดาลให้ข้าพระองค์หายโรคได้ พระเยซูทรงสงสารเขา จึงทรงยื่นพระหัตถ์ถูกต้องคนนั้น ตรัสกับเขาว่า เราพอใจแล้ว จงหายเถิด ในทันใดนั้นโรคเรื้อนก็หายและคนนั้นก็สะอาด ก่อนให้เขาไปพระองค์จึงกำชับผู้นั้นตรัสแก่เขาว่า อย่าบอก เล่าอะไรให้ผู้ใดฟังเลยแต่จงไปหาปุโรหิต แสดงตัวแก่ท่านและถวายเครื่องบูชาสำหรับคนที่หายโรคเรื้อนแล้ว ตามซึ่งโมเสสได้สั่งไว้ เพื่อเป็นหลักฐานต่อคนทั้งหลายว่าเจ้าหายโรคแล้ว นะพี่น้องคะ ในที่นี่เราเห็นว่า ทำไมพระเยซูยื่นพระหัตถ์ ออกไปถูกต้องคนที่ มีโรคเรื้อน หลายครั้งเราเห็นพระเยซูเมื่อรักษาคนไข้ คนที่มีโรคต่างๆโดยเฉพาะโรคผิวหนังใช่ไหมคะส่วนใหญ่นะพระเยซูก็ ออกคำสั่ง คนนั้นก็ได้รับการรักษาทันที แต่ เมื่อมาถึงคนโรคเรื้อนคนนี้ ไม่ใช่คนโรคเรื้อนทุกคนพระเยซูจะแตะต้องนะแต่คนโรคเรื้อนคนนี้พระเยซูก็แตะต้องเขา เพราะว่าพระคัมภีร์ข้อที่42บอกว่าพระเยซูทรงสงสารเขา ความสงสารของพระเยซูซึ่งเป็นเหตุที่ทำให้พระเยซูยื่นพระหัตถ์ไปแตะต้อง คนโรคเรื้อน โรคเรื้อนซึ่งเป็นโรคผิวหนังชนิดหนึ่ง ที่อาจจะติดต่อได้ติดต่อให้คนอื่นได้หรือ ติดให้คนหรืออยากหรือจะไม่ติดให้คนอื่นแล้วแต่เป็นชนิดไหน แล้วในพันธสัญญาเดิมเมื่อ คน อิสราเอลได้ ถูกนำออกจากอียิปต์ไปถึงที่ถิ่นทุรกันดาร ก่อนที่จะเข้าสู่แผ่นดินคานาอัน พระเยซูก็กำชับให้พวกเขาคนที่มี โรค ที่จะติดต่อนะ โรคที่สามารถ ลามให้คนอื่น พระเยซูพระเจ้าตอนนั้นก็ตัดให้คนเหล่านั้นก็ต้องออกนอกค่าย เพื่อที่จะไม่ให้ โรคนั้น แพร่ออกไปในกลุ่มคนที่ชุมนุมชนที่กำลัง อยู่ด้วยกัน การที่ทำเช่นนี้เพื่อที่จะให้ ลด อัตราที่จะ คนจำนวนที่จะ ลดอัตราคนจำนวนที่จะ ติดโรคได้นะพี่น้องคะ นี่ก็ทรงรักก็ได้รับการรักษาไว้จนกระทั่งในสมัยของพระเยซู สิ่งการกระทำเช่นนี้เป็นการทำที่ดีเพราะว่าจะช่วยรักษา สุขภาพของสังคม จะไม่ให้โรคระบาดทำลายทั้งสังคม เหมือนอย่างปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะ แต่เราเห็นในสมัยของพระเยซูคนโรคเรื้อนคนที่มีโรคติดต่อก็จะกลายเป็น คนที่ถูกสังคมรังแก พวกเขาไม่เพียงแต่ต้องออกห่างจากสังคมออกจากครอบครัวแต่เมื่อพวกเขาไปไหนมาไหนก็ต้องบอกกับคนอื่นว่าพวกเขาเป็นคนที่มลทินเพื่อที่จะให้คนอื่น อยู่ห่างจากเขา การกระทำเช่นนี้จึงทำให้จิตใจของคนที่ติดเชื้อ อาจจะรู้สึก ชอกช้ำก็ได้พี่น้องคะเหมือนอย่างปัจจุบันนี้อยากให้พี่น้องลองคิดดูว่าเมื่อได้ข่าวว่าคนที่พื้นบ้านของเราคนหนึ่งที่อยู่เคียงข้างบ้านของเราตอนนี้ครอบครัวของเขาก็ติดโรคโควิดแล้ว เราจะมีท่าทีอย่างไร จิตใจของเราจะกังวลไหม หรือเราดูเขา ดูสมาชิกในครอบครัวของเขาด้วยสายตาที่แปลกๆและทำให้เขารู้สึกว่าตนเองผิด เพราะว่าบางคนนะกลัวว่าสังคมจะดูเขาด้วยสายตาที่แปลกๆดังนั้นเขาจึงปิดบังเรื่องนี้ แต่การปิดบังยิ่งไม่ดีเพราะว่าจะทำให้การแพร่เชื้อ ได้กว้างขึ้น นะพี่น้องค่ะ เมื่อเราซึ่งเป็นคริสเตียน เราจะทำอย่างไรเมื่อเราอยู่ในสถานการณ์นี้ เมื่อพระเยซูตรัสเราว่าจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง แต่ตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่ เผชิญหน้ากับโรคติดต่อโควิด -19 นี้ เราจะทำอย่างไร พระเยซูได้ทำแบบอย่างได้วางแบบอย่างที่ดีให้กับเรา ในข้อที่ 11 พระเยซูบอกว่าที่นี่บอกว่าพระเยซูทรงสงสารเขา คำว่าสงสารนี้เป็นมีความหมายว่าก็คือเห็นอกเห็นใจกันก็คือเขาคิดอย่างไรเราก็เขารู้สึกอย่างไรเราก็รู้สึกเช่นนี้ ดังนั้น พระเยซูก็ทรงรักษา คนโรคเรื้อนนี้ด้วย การที่จะแตะต้องเขา ทำไมพระเยซูต้องแตะต้องในเมื่อโรคเรื้อนสามารถจะเป็นโรคติดต่อได้นะ เพราะว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าก็เลยพระเยซูจะไม่ติดเชื้อใช่ไหมคะ เราอาจคิดอย่างนี้นะ แต่การที่พระเยซูที่นี่คำว่าสงสารจะให้เราเห็นว่าพระเยซู สัมผัสถึง ความรู้สึก ของคนโรคเรื้อนนี้ พระเยซูสัมผัสได้ เราสามารถมองจากท่าทีของคนที่มาหาพระเยซูนะคนโรคเรื้อนคนนี้เมื่อมาหาพระเยซูเขามาเองนะก็มาหาพระเยซูเองแล้วเมื่อเห็นพระเยซูเขาก็คุกเข่าลง นี่หมายความว่าเขาถ่อมตัวลงเขา วิงวอนที่นี่ให้เรามีความรู้สึกว่าเขาอ้อนวอนพระเยซู แล้วก็คำพูดของเขาล่ะเขาบอกว่าเพียงแต่พระองค์จะโปรดก็จะทรงบันดาลให้ข้าพระองค์หายโรคได้ พระเยซูคะพระเยซู โปรดชอบ ทรงพอพระทัย แล้วก็ ข้าพเจ้านะจะได้รับ การหายดีนะพี่น้องคะนี่เป็นแสดงถึงความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้า การคุกเข่าลงแสดงถึงความถ่อมตัวความวิงวอนแสดงถึงความที่เขาผิดหวัง เขาหมดหวัง แต่เขายังไม่ผิดหวังเพราะว่าเขายังมีพระเยซูนะ หากพระเยซูยอมก็สามารถรักษาได้นะพี่น้องคะพระเยซูซึ่งเป็นความหวังที่สุดท้ายของเขาแล้ว พระเยซูสัมผัสถึงความรู้สึกของเขาเห็นอกเห็นใจเขาดังนั้นพระเยซูแตะต้องเขาพี่น้องคะการแตะต้องหมายถึงว่าพระเยซูทราบว่าเขาอยากให้คนอื่นนะไม่รังเกียจเขา เมื่อ พระเยซูยัง ไปอีกก้าวหนึ่งนะก็คือเมื่อพระเยซูรักษาเขาแล้วพระเยซูบอกว่าให้เขาไปแสดงตัวให้กับปุโรหิตทำไมอ่ะเพราะว่าตามขนบธรรมเนียมของสมัยนั้นการที่แสดงให้ ปุโรหิตตรวจดูร่างกาย แน่ใจว่าโรคเรื้อนได้หายแล้วเขาจะต้องทำพิธีชำระแล้วก็หลังจากนั้นเขาจะกลับไปอยู่ที่สังคมได้สังคมต้องยอมรับเขา นะพี่น้องคะคนที่ได้อยู่ห่างจากสังคมตอนนี้ได้กลับไปที่สังคมซึ่งเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมยินดี พระเยซูไม่เพียงแต่รักษาเขาให้หายโดยการแตะต้องเขาให้เขารู้สึกถึงคุณค่าของตนเองพระเยซูยังให้เขากลับไปสังคมเพื่อที่เขาจะสามารถ อยู่กับสังคมได้รับความจะไม่ต้องว้าแหวโดดเดี่ยวเหมือนคนที่ ติดโรค โควิดตอนนี้ ถ้ามีครอบครัวหนึ่งครอบครัวใดมีคนหนึ่งติดเชื้อคนนั้นก็จะรู้สึก โดดเดี่ยวมากเพราะว่าเขาไม่สามารถให้ใครในครอบครัวช่วยเขาเขาทุกอย่างก็ต้องทำด้วยตนเอง หรือหา โรงพยาบาลมาช่วยเขานะพี่น้องคะเมื่อเราเป็นคริสเตียนเราไม่ใช่พระเจ้าเราไม่สามารถที่จะ เมื่อเราทราบว่าเป็นโรคติดต่อเราไป ขืนไปแตะต้องคนอื่น แต่การที่ความรักการที่แสดงออก การที่เรา ด้วยใจที่คิดแทนผู้นั้นสามารถที่จะผ่านหนทางอื่นๆอย่างเช่นสายตาของเราอย่างเช่นการที่เป็น เราโทรไปที่เขาถามทุกข์ถามสุข การที่เราช่วยเหลือเขาโดยที่เราส่งวัตถุสิ่งของให้เขา พี่น้องคะ เมื่อเราสามารถที่จะคิดแทนผู้ที่กำลังอยู่ในความทุกข์เหมือนอย่างที่พระเยซูสงสารคนที่ มีโรคเรื้อนพระเยซูจึงสามารถที่จะรักษาไม่ใช่โรคของเขาท่านนั้นแต่รักษาความชอกช้ำความแผลที่อยู่ในจิตใจของเขา ให้เขาจะเป็นคนที่กลับมาเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรงทางร่างกายและทั้งจิตใจ เมื่อเราเป็นคริสเตียนพี่น้องคะ ให้เรา เลียนแบบจากพระเยซู เราไม่สามารถที่จะแตะต้องคนที่มีโรคติดต่อ แต่ให้เราส่งความรักให้เขา เพื่อที่จะให้เขาทราบว่าเราเป็นห่วงเขาเราแคร์เขา มีคนที่จะยอมรับเขา ต้อนรับเขาเมื่อเขากลับมาในเมื่อเขาหายดีและกลับมาในสังคม ให้คริสเตียนเราสามารถจะเป็นคนที่ นำความ รักความสุขมาถึงคนที่กำลังอยู่ในความยุ่งยากลำบากพี่น้องคะให้เราเริ่ม ใน สังคมคริสเตียนของเรานะคะให้เรารักไม่ใช่ คริสเตียนเท่านั้นแต่รักคนที่ยังไม่เป็นคริสเตียนด้วย ให้เราร่วมใจกันที่จะทำกันนะแล้วก็ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแด่พระบิดาเจ้าด้วยใจที่ขอบคุณพระองค์ที่โรคระบาดโควิด -19 ซึ่งเป็นโรคที่จะเป็นการทดสอบข้าพเจ้าทั้งหลายทดสอบทางด้านความเชื่อและความรักด้วยพระองค์เจ้าข้าข้าพเจ้าทั้งหลายก็อยู่ท่ามกลาง นี้ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายสามารถเรียนบทเรียนที่พระเจ้าให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้สำเร็จและสามารถจะเป็น คนที่นำความรักไปถึงคนอื่นมีใจสงสารผู้อื่นแล้วก็ให้เรา เต็มเปี่ยมด้วยความรักเหมือนพระเยซูเต็มเปี่ยมด้วยความรักแล้วก็ให้คนอื่นมาสัมผัสถึงความรักของพระเยซูคริสต์เจ้าผ่านทางลูกของพระองค์ขอขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะสวัสดีค่ะ